สวัสดีครับ ผมกระตู่วิดีโอนะครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหา Click i หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ สตาร์ทไม่ติดเกิดจากสาเหตุอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับไป เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม นี่เราสตาร์ทไปแล้วนะครับ แต่มันสตาร์ทไม่ติด เงียบกริบเลยครับ มันเหมือนเราไม่ได้สตาร์ทเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทด้วยเท้ากันดูนะครับ ด้วยขายันครับ มันจะติดไหม ก็ผมก็ลองสตาร์ทอยู่หลายรอบแล้วนะครับ มันไม่ติดนะครับ มันไม่ติด เบื้องต้นเลยนะครับ เราต้องวัดค่าแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าแบตเตอรี่เรายังมีไฟอยู่หรือเปล่า แล้วก็กดดูฟิวส์นะครับ ยามดูฟิวส์แล้วก็จะตรวจดูสายไฟตามกล่องฟิวส์นะครับ ว่ามีรอยรั่วรอยขาดไหมตามแบบรูปภาพเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาเรียกดูรหัสจากไฟ engine เครื่องยนต์นะครับ เราจะนำสายไฟที่ปลอกสองส้นนะครับ ใส่ปลั๊กตรวจสอบ ใส่สายไฟเข้าไปในรูปลั๊กตรวจสอบนะครับ ก็มีสายไฟเส้นสีเขียวแถบดำและเส้นสีน้ำตาลนะครับ เราจะใส่เข้าไปสองปลั๊กนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ on switch ครับ เพื่อที่จะเริ่มนับรหัสเครื่องยนต์แล้วครับ ถ้ามันกระพริบช้านะครับ ครั้งหนึ่งเราจะนับเป็นสิบ แต่ถ้ามันกระพริบรัวๆนะครับ เราจะนับครั้งละหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันเลยนะครับ on switch สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบสองนะครับ ตัวกระพริบเร็วๆสองครั้งสุดท้ายครับ เราจะนับเป็นสองครับ แล้วทีนี้เราก็ได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราได้รหัสมาเรียบร้อยครับ เราก็สามารถทำการแก้ไขครับ แล้วรหัส ห้าสิบสอง จะบ่งบอกของการเสียของขดลวดนะครับ ก็จะเป็นขดลวดหรือว่าตัวก็ปั่นไฟนะครับ ก็ไฟนะครับ มันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แล้วมันจะอยู่ข้างหลังของหม้อน้ำนะครับ กับรถยี่ห้อรุ่นนี้ แล้วเราก็จะมาทำการรื้อเลยนะครับ รื้อหาสาเหตุไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าไอ้เจ้าขดลวดนี่มัน จะมีรอยหรือว่าเป็นอะไรว่ามีสิ่งสกปรกไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำออกจากหม้อน้ำครับ ออกจากระบบครับ แต่เราต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่ารถเราร้อนนะครับ มันในหม้อน้ำจะมีแรงดันครับ มันจะต้องรอให้รถเราเย็นก่อนครับ ไม่นั้นจะเกิดอันตรายได้นะครับ ต้องรอให้หม้อน้ำเราเย็นก่อนครับ น็อตยึดหม้อน้ำนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อยู่รอบๆตัวหม้อน้ำครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับหลังจากนั้นเราก็ถอดท่อน้ำนะครับ ออกจากหม้อน้ำทั้งหมดจะมีสามเส้นนะครับ จะมีอยู่ข้างบนสองแล้วก็ข้างล่างเส้นหนึ่งนะครับแล้วให้เรายิงน็อตเบอร์สิบเจ็ดน็อตล็อกล้อแม่เหล็กออกก่อนนะครับ ใช้ปืนลมนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในการเอาล้อแม่เหล็กออกนะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษขันเข้าไปกับล้อแม่เหล็ก แล้วก็ใช้ประแจเลื่อนจับเครื่องมือพิเศษไว้ให้แน่น จากนั้นเราก็ใช้ปืนลมยิงเข้าไป แล้วก็ล้อแม่เหล็กก็จะหลุดออกมา หลังจากที่เราเอาออกมาได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะมาดูกันนะครับ นี่ครับขดลวดของเราครับ เจ้าปัญหาครับ มันสกปรกมากเลยครับ ก็คือเจ้าของรถเขาบอกมาว่าเขาขี่ทางบ้านเขามันมีทางฝุ่นเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เราจะทำการล้างดูก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราล้างสำเร็จก็ไม่ได้เปลี่ยนกอใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดกันนะครับ หมดน้ำมันไป ครึ่งลิตรแล้วนะครับ ดูจากสีน้ำมันครับ มันไม่เป็นสีน้ำมันแล้วนะครับ ก็จะทำการล้างให้สะอาดนะครับ และแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับนะครับ ก็จะไม่ใหม่หน่อยครับ ใส่ปิ้งครับ เราก็ขัดขี้สนิมตาม แผ่นเหล็กตามร่องรอยต่างๆนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็ใช้ลมเป่าให้แห้ง เป่าให้แห้งเสร็จแล้วเราก็ นำประกอบเลยนะครับ เราจะประกอบดูนะครับ จะเป็นยังไงครับ ประกอบกลับเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าสำเร็จแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน ขดลวดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ ปรากฏว่า สตาร์ทติดนะครับ ถือว่าเราทำสำเร็จนะครับ นี่ครับ แต่เราจะสตาร์ทแป๊บเดียวครับ เรายังไม่ทันได้ใส่หม้อน้ำครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับ แล้วเราใส่หม้อน้ำกันครับทีเนี้ย เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ
มีผักเขาเองได้น่ะผักอยู่สวนเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆจบไปแล้วกับรหัส 52 คลิกรอ Click i 125 พูดก็ผิดแล้วนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์และแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการดูมาถึงนี้นะครับ ไปแล้วครับ